พี่เล็กขาหนูเนี่ยเอาตัวเบอร์เรสไปให้พ่อทานปรากฏว่าพ่อหนูนะมีปัญหาสุขภาพคุณพ่อครับช่วยแจ้งหน่อยครับว่าคุณพ่อมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างทีละโรคเลยครับ
มีโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
ครับทำบอลลูนแล้ว3เส้น
ทำบอลลูนแล้ว3เส้น
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มาโรคตับแข็ง
โรคตับแข็ง
เริ่มจะเป็นไตนี่
เริ่มจะเป็นไตแล้ว
ไต
อ่าฮะ
แล้วก็ เข่าสองข้าง
ข้อเข่าสองข้าง
ครับไม่มีแรงเดินก็แก๊บแก๊บ
ตลอดมาเลยเหรอ
ครับขึ้นบันไดลอยฟ้าก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ครับ ต้องหยุดพัก
ต้องหยุดพัก
ครับ
เมื่อก่อนนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้ไหม ไม่ได้จริงเหรอ เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะ
นี่เป็นผู้ จูง
เหรอ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ยืนอย่างนานอย่างนี้ไม่ได้ โอ้นิดหน่อยใช่ไหม โอเคนะครับมีโรคอะไรมากกว่านี้อีกไหมครับ
มันก็
คอเลสเตอรอลสูง
โรคไขมันสูงอะไรอะไร
ก็เป็นมีหาเกี่ยวเรื่องของความดันไขมันคอเลสเตอรอลสูงอะไรประมาณนี้
ต่างๆ ครับ ครับครับ
นะครับ แล้วรุนแรงถึงขนาดบอลลูนไปแล้ว3เส้นด้วยโอ้โหอันนี้หนักมากเลยน้องเมย์คอยฟังนะของแม่น้องเมย์เนี่ยยังไม่บอลลูนอันนี้บอลลูนไปแล้วด้วยนะ
ครับ ครับ
หนักกว่านะ
ไว้ทีหลังผมจะเอาใบที่โรงพยาบาลมาให้ดูก็ได้ที่เอ็กซเรย์
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวฝากลูกสาวมาให้ผมได้ก็ได้นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ย
ต่างๆมาให้ดู จากโรงพยาบาล
ตอนนั้นก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับตอนอยู่บ้านตอนนี้ก็
อ่า
แต่ก่อนนี้ทุกอาทิตย์ จะต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์ตอนนี้
ไปหาหมอทุกอาทิตย์ดีคือเพื่อไป
เดือนหนึ่ง
follow up การรักษาต่อเนื่อง
ครับทุกอย่างทั้ง การ
กายภาพ
อะไรนะเขาเรียกให้ไปหัดเดิน
กาย กายภาพ
กายภาพบำบัด
กายภาพ
ครับ
กายภาพบำบัด
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้หมอบอก เดือนละครั้ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคือ
ไปหาหมอ
ไม่ต้องรีบเพราะมีเวลา
ครับ
เอาสัก5 นาที
ในช่วงระหว่างนี้นะครับเมื่อกี้เห็นคุณลุงบอกว่าจะต้องถึงขนาดกับฟอกไต
ครับ
หมอบอกว่าต้องฟอกไตด้วยครับ
ครับ
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
อ่า
เพราะมันทั้ง เข้าอุโมงค์ ทั้งอะไรนะอุลตราซาวด์อะไรทุกอย่างเลยครับ
อัลตราซาวด์ ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
พวกเราครับเคสแบบนี้แสดงว่าหนักไหม
นะ
หนัก
หนัก
มากไหม
มา
มาก
มาก นะครับก็ถึงขนาดนี้ครับคือเขาให้ดูตรงนี้เลยนะครับ
ซูมมาที่กล้องหน่อยก็ได้ครับพี่เล็กครับเอาภาพนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นไหม เนี่ยนะฮะ
ค่อยๆเลื่อนไปนะ
เนี่ยนะฮะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับภาพอย่างนั้นนะครับ
เราจะเห็นภาพที่บวมแบบ ที่ตายแล้ว7 วันได้
พวกเราเห็นไหมครับเห็นไหมดูในรูปเห็นไหม นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือรูปของคุณลุงเขาเนี่ยฮะดูนี่ครับดู
บวม
นะฮะ โอ้โห
ถึงอาเจียนเป็นเลือดลงมาเลย
เอาง่ายๆว่า
หนัก
คือมีญาติอะมาเตรียมรับศพแล้วเอางี้ดีกว่าใช่ไหมครับคุณลุง
หนัก ครับ
อืม โอ้โห
เลือดจะเป็นกองๆเลย
นี่เลือดเป็นกองเลยนะครับ อย่างเงี้ย
ออก จะหักออกมาเลย
โอ้โห พวกเราครับ นี่คือ สภาพก่อนที่จะมากิน อาหารเสริมของเรานะ โอ้โหดูมือดิ บวมขนาดนี้เลยนะ
ไตมันจะทำให้บวม
เนี่ย นะครับ
นี่คือก่อนจะกินใช่ไหมครับ
ก่อนกินเข้าโรงพยาบาลไปแล้วอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
นะครับ
ก่อนที่จะมากินอาหารเสริมที่นี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วเนี่ยครับ ให้ดูนี้รูปหนึ่ง อันนี้ญาติไม่ได้มาเยี่ยมนะ มารอรับศพ โอเคนะครับ แล้วขอบคุณมากน้องขอบคุณมากนะครับ แล้วทีนี้ครับ ทำไมมายืนแบบนี้ได้ อยากถามนิดหนึ่งครับ
ลูกสาวเอายา
ลูกสาวเอายาโอเคไหม
ผมไม่อยากจะกินยาเลย
คือหมดอะไรจะอยากก็เอางี้ดีกว่าเพราะรักษามานานมากแล้ว แล้วมันก็ไม่หาย แล้วที่เป็นโรคไตก็เพราะกินยามาอย่างยาวนานนี่แหละผมว่านะใช่ไหมฮะ อ่ะแล้วลูกสาวก็เอายามาให้ทาน
ก่อนนี้กินเอง มื้อหนึ่งก็ประมาณสัก25 เม็ด
ยาทั่วไปนะ
ครับ
25 เม็ดนะ
กินยาเป็นกรรม
เป็นกรรมไง
ยาเป็นกรรม
ตอนนี้ทางหมอลดเหลือ3 เม็ด
โอ้โห
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปนั้นอย่าเพิ่งไปนั้น วันนี้ก็จะจบอยู่ที่เคสนี้เลย อันนี้จริงวันนี้ผมจะจบอยู่ที่เคสนี้เลยนะครับ เพราะว่า เฮ้ยมันมาเคสแบบนี้ทีอ่ะไม่ธรรมดานะอ่ะเสร็จปุ๊บอย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้กินยาทีละกำกำ20 กว่าเม็ดต่อมื้อ ต่อมื้อนะไม่ใช่ต่อวันนะ
กินยาแทนข้าวแทนอาหาร
เช้าเย็น ครับก็ตกประมาณ50 เม็ด
50 เม็ด
บอกเลยกินยาเป็นกรรม
นะครับ เป็นถุงลมโป่งพองด้วยไง เสร็จปุ๊บ แล้วลูกสาวก็เลยแนะนำไม่ผมว่าไม่แนะนำหรอก เอามาให้กินเลยล่ะ นะครับจำได้ไหมคือกินอะไรบ้าง
มายัดเยียดให้ผมก็ไม่อยากจะกิน ก็วางทิ้งไว้ก่อน
กูกินยากูดีกว่าวันละ50 เม็ดดีกว่า ว่างั้นเถอะ
ก็เดินไปเห็น เขาก็จับมัน
อ๋อ ต้องจับบังคับกรอกแล้วกินเข้าไปวันแรกเป็นไง
โอ้โหแย่มาก
แย่มาก ยังไงบ้างยังไงบ้างแน่นหน้าอก
วันนี้กูตาย
อันนั้นคือกินครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ใช่ซองเดียวใช่ไหมฮะ
ซองเดียว
ซองเดียว
จน
ไหนลองเล่าให้ฟังว่าอาการมันเป็นยังไงบ้าง
เรียกเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะกูตายแง่แง่แล้ว
ผสมดิทำไมไม่ผสม นี่ขนาดผสมแล้วนะแล้วไม่ผสมอย่างผมเมื่อกี้จะเป็นไงล่ะ
แก้วขนาดเนี้ย
ครับ
ก็เกือบเต็มมันนะน้ำ
แก้วปกตินี่ใช่ไหมแก้วปกติ
เขาบอกนี่จางให้แล้วนะ
<laughs> นี่จางแล้วนะนี่จางแล้วนะ
กูไม่ไหวแล้วกูตาย หมดแรงเลยเดินไม่ได้เลย
อืม
จนคนก็มาประคองปีกสองข้างอ่ะ
เออ
ช่วยกันอุ้มขึ้นรถ
อืม
พอไปถึงโรงพยาบาล บอกตัวเย็นอย่างนั้นน้ำแข็งมันเหื่อมันออกเต็มเสื้อเปียกมันแต่ตัวมันเย็นมาก
ครับ
อืม
ครับ
พวก คนเข็นคนไข้
เออ
บุรุษพยาบาล
บอกตัวมันเย็นมากครับหมอ
อืม
สงสัยเสร็จ ได้ยิน
เออ อ๋อได้ยินเขาบอกเขาสงสัยเสร็จโอ้โห โอ้แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเล่าก่อน
แล้วก็เขาว่าเอาเราไปเข้า ดมยา
อ่า
พ่นยาเราหายใจขึ้น
ให้ อ่าอ่าอ่า
เรานึกว่าไอ้ขับเที่ยวนี้กูต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน
เออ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 
เขาให้เรานอนอยู่ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะอาการมันดีขึ้นไม่เป็นไรเนี่ย
อืม
ก็เลยไล่กลับมา
เลยกลับบ้าน
หมด
แล้วหลังจากนั้นมาไปกินอีกไหมครับ
ก็กินอยู่มาถึงทุกวันเนี้ยแหละ
วันละกี่ซอง
ก็ มีกินชากับ
อ่า
ไอ้อะไรนะงาดำ
อีเบิร์ อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้
เบอร์รี่เอส
อีตัวนั้นแหละอีตัวนั้นแหละอีตัวที่จะตายนี่แหละ
แก้วที่สองเป็นไหมคะ
ฮะ
แก้วที่สองเป็นไหมคะ
มันก็จะนิดหน่อย
อ่า
พอซองที่สองนี่คือมีอาการนิดหน่อยใช่ไหมไม่รุนแรงเหมือนเดิม
มันก็เวียนเวียนหัวหน่อยอะไรหน่อย
สองแรกพิษเต็มเต็ม
ไป ไปเรื่อยๆมันก็
ครับ
ปกติ มึนนิดนิด
มึนนิดนิดเห็นนะล่ะเห็นไหมล่ะ หลังจากนั้นมาพอกินไปแล้วเสร็จปุ๊บก็กินชาด้วย
ครับ
เดี๋ยวได้กินชาแทนน้ำเลย
ก็ผมก็ชงทุกวันนะวันก็3 ซอง
โอ้โห
เพราะผมจะมีไอ้กระติกเล็กๆของผมส่วนตัว
ครับครับครับแล้วงากินวันละกี่เม็ดครับ
เช้าเย็นวันละ2 4 เม็ด
เช้า2 เม็ดแล้วก็เย็นอีก2 เม็ดโอเคไหม
ครับ
ใช้ชีวิตแบบการกินงาดำเนี้ยไอ ระยะเวลาถึงเดือนไหม
มันก็ตั้งพอมาก็
เดือนกว่าๆเนาะ ได้ไหม
จะเป็น2 เดือนได้
จาก2 เดือน
3 เดือน
อ่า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 
จำไม่ได้แล้ว
ต้องอัดเข้าไปเยอะๆจะได้จำได้หน่อยงาดำนะโอเค แล้วหลังจากกินงาดำของเราเอาเป็นกันว่ากินงากินชากิน งาเบอร์รี่เอสไป2-3 เดือนเนี่ยตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างครับ
มันก็แข็งแรงดีนะ
แข็งแรงดีเมื่อก่อนนี้ยืนนานๆแบบนี้ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะเดินเหินไปไหนมาไหนอ่ะเป็นยังไงต้องใช้หลานประคองไป
ครับ
เดี๋ยวนี้เดินเองได้ไหม
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ประคองเท่าไหร่ ตอนนี้ยังขับรถไปถึงเชียงใหม่ไหวอยู่
นี่
อ่ะเสร็จอ่ะต่อมาต่อมาต่อมา เมื่อกี้นี้ที่บอกว่า เมื่อกี้นี้คุณลุงเขาบอกว่าเขาก่อนหน้าที่จะมากินอาหารเสริมเราเขาต้องกินยาวันละกี่เม็ดนะ
50
50 เม็ดตอนนี้กินยาวันละกี่เม็ดครับ
3 เม็ดครึ่ง
3 เม็ดครึ่งครับโอเคแล้วที่บอกว่าหมอบอกว่าหมอจะต้องฟอกไตเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ลืมไปเลย
พูดถึงก็บอกดีขึ้นขึ้นทุกอย่าง
ปรบมือปรบมือ
เขาก็ถึงลดยาให้ปรับให้ทุกอาทิตย์อะปรับลงปรับลงปรับลงค่าเลือดของเราก็ดีขึ้นอะไรขึ้นอะไรต่างๆไอ้ที่เขาไปไอ้ดูไอ้พวกอะไรพวกนี้ก็ลืมไปว่ามันเคยเจ็บเดี๋ยวนี้มันไม่เจ็บแล้ว
โอ้โห
ก็ไม่มีอะไร
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห